เกิดมาเสียชาติอายสัตว์มัน ฟังได้เนาะ อ่านฟังด้วยนะ สัตว์ประเสริฐ ประเสริฐเอาใหม่เลยค่ะ เอาทีละท่อนก็ได้นะอาจารย์เนาะว่าไม่รู้เรื่องอันนี้แหละเอาแก้ว่าจนถึงแต่กรรมดีเนี่ยค่อยแก้ คือสัตว์ ค่ะเอาหมดเลยค่ะตั้งแต่เพราะมนุษย์เลยค่ะ เอาท่อนนี้ทั้งหมด <coughs> เสียชาติอายสัตว์มันเพราะมนุษย์นั้นหรือคือสัตว์ประเสริฐมีบุญกรรมนำเกิดวัฏฏะสงสารมีกรรมเก่าเราไม่รู้ประตูตันแต่กรรมใหม่หมายมัน ได้ไหมหมายมั่นได้ไหมคะ แต่กรรมใหม่หมายมั่น จะเอาลูกนี้ ประตูตันแต่ กรรมเก่าเราไม่รู้ประตูตัน นี่แหละประตูตัน แต่กรรมใหม่หมายมั่น ถ้าสงสารมีกรรมเก่าเราไม่รู้ประตูตันแต่กรรมใหม่หมายมั่นแต่กรรมดีบ้างเกิดมารวยล้นบนทรัพย์สิน ทรัพย์เสียไปแล้วมั้ง บ้างเกิดมารวยล้น บนทรัพย์ ไม่เลยค่ะ <coughs> คำไหนได้ให้แกก็บอกได้เนาะ ในที่การกระทำหลวงพ่อปานท่านมีจิต ค่ะแก หลวงพ่อปานหรือจะเอาตั้งแต่ บ้างเกิดมารวยล้นอีกครั้งหนึ่ง หมดเลยนะคะ แต่เลิกได้ในที่ <coughs> สิ้นศักดิ์ศรีเพราะเลือกเกิดไม่ได้ ร้ายหรือดีแต่เลือกได้ในที่ การกระทำหลวงพ่อปานท่านมีจิตวิทยาท่านรู้ว่า ท่านรู้ว่าจิตใจ ใครสูงต่ำเอาใหม่ค่ะ ที่การกระทำหลวงพ่อปานท่านมีจิตเนี่ย หลวงพ่อปานค่ะ ที่การกระทำหลวงพ่อปานท่านมีจิตวิทยาท่านรู้ว่าจิตใจ ใครสูงต่ำท่านพยายาม ท่านพยายามขัดเกลา เห็นขาวดำเอาไหน ท่านพยายาม จิตใจ ใครสูงต่ำท่านพยายามขัดเกลา เห็นขาวดำให้สานุศิษย์จดจำชำระใจ หลวงพ่อมีกุศโลบายในการสอน ได้ไหม ให้อะตัวให้สานุศิษย์อะตัวคำว่าให้เนี่ย ให้อะ แก้คำว่าให้อะค่ะ ให้สานุศิษย์ มันเป็น ขาวดำให้สานุศิษย์จดจำชำระใจ ฟังคำว่าให้ โอเค ให้สานุศิษย์จดจำชำระใจ จดจำชำระใจ หลวงพ่อมีกุศโลบายในการสอนตึง ถูกป่ะ เขียนถึง อ่านถึงหรือเลยตึงนะต่อเต่า
ตัวเดาสระอึง
ตึงเกินไปให้ผ่อนหย่อนวิสัย
ต่อตึง ตึง
มันไม่ใช่ลายมือตัวเองนะบางทีอ่าน ค่ะ ในการสอนตึงเกินไปให้ผ่อนหย่อนวิสัยแต่มี อะไรไหมตึงเกินไปให้ผ่อนหย่อนวิสัย โอเค แต่มิให้หย่อนเพลินจนเกินไป แต่มิให้หย่อนเพลินจนเกินไป ให้ผ่อนหย่อนวิสัยแต่มิให้หย่อนเพลินจนเกินไป รู้จักกายรู้จักใจให้พอดี เอาฟัง แต่ไม่ให้ ในคำสอนทุกโอเคนะคะ <laughs> โอเค ให้พอดีในคำสอนทุกข้อ มันคำมันเกิน มันคำเกินเราต้องเอาออกเนาะอาจารย์นึกเลยนะ
ได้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 เอาเลยเอาเลยครับ
คำว่าของเนี่ยมันเกิน
ได้เลยได้เลย
มันเลยห้อง
เพราะอยู่ที่ศิลปิน
ในคำสอนทุกข้อหลวงพ่อปานมันจะได้ไม่มีคำของหลวงพ่อปานเนี่ยคำมันมากมัน
ได้ได้พี่อันไหนที่เหมาะสมพี่จัดการ
เนาะ ศิษย์คนใดสืบสานสมศักดิ์ศรี ให้พอดีในคำสอนทุกข้อหลวงพ่อปานศิษย์คนใดสืบสานสมศักดิ์ศรีใครได้เป็นศิษย์หลวงพ่อปานนั้นโชคดี ใครได้เป็นศิษย์หลวงพ่อนั้นโชคดีคำว่าปานนะออกไปคำนึงนะ
ได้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 
เนาะเพราะยังไงก็หลวงพ่อปานมันเยอะแล้วเนาะ
ครับใช่มีเยอะแล้วเยอะจำเยอะ
มันเกินมา
มันเกิน
คำเกิน
เนาะ ใครได้เป็นศิษย์ สารสมศักดิ์ศรีใคร ได้เป็นศิษย์หลวงพ่อนั้นโชคดี เพราะคำสอนท่านชี้เห็นสัจธรรม เพราะคำสอนท่านชี้ เชื่อไหมเนี่ยจะไม่ได้อ่านเลยนะเนี่ย
อืม
จะส่งไปถึงมืดเลยอะไปรษณีย์ไปให้มืด กลางคืนเลย
ก็มันถึงวันเว้นวันอยู่
สมศักดิ์ศรีใครเป็นศิษย์หลวงพ่อนั้นโชคดีเพราะคำสอนท่านชี้เห็นสัจธรรม อ้าวฟัง
โอ้โหไม่อ่านร้องดีขนาดนี้
อ่าฮะ
นะ ร้องหลวงพ่อนี่แป๊บเดียวได้ดีหมดเลยนะไม่อ่าน
ครับ
หลวงพ่อ
แล้วก็ช่วยประเทศ ปาน
โอเคค่ะ
หน่อยดีนะ
หลวงพ่อปานท่านใจแก้ว ท่านชี้เห็นสัจธรรมหลวงพ่อปานท่านให้แก้วอะไรกัน เขียนคำว่าให้เนี่ย หลวงพ่อปานท่านให้แก้วสารพัดนึก หลวงปานให้แก้วสารสวงหลวงพ่อปานท่านให้แก้วสารพัดนึก
อืมได้ได้
เห็นสัจธรรม หลวงพ่อปานท่านให้แก้วสารพัดนึกรู้ใช่ไหม เอาฟังสิคะ คำว่าให้เนี่ย
หมูที่ชงกาแฟแก้ว
ทุกครั้งเลย
ใส่ ใส่ซองด้วย
ไม่ใจเย็นใจเย็น
ดื่มก่อน
เห็นสัจธรรม หลวงพ่อปานท่านให้แก้วสารพัดนึก
ซองเดียว สองซองก็ได้หมด
ไว้สู่ศึกกิเลสให้เข็ดขาม
เอากระโถนไหม
ได้
<laughs>
นี่เหนียวให้เสียนเนี่ย
โอเคไม่ได้วันนี้ไม่ได้พกโยคีมาพี่ ปกติพี่ดิภัยก็พกโยคีไหมเนี่ย
ใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะ จะทำหลวงพ่อปานท่านให้แก้วสารพัดนึกไว้สู่ศึก กิเลสให้เข็ดขามตัดโร ได้ไหมเข็ด ให้เข็ดขามเข็ดนะไม่ใช่เข็ดนะ ว่าไว้สู่ศึก กิเลสศึก มันไม่มีนะสิ สารพัดนึกไว้สู่ศึก กิเลสให้เข็ดขามตัดรักโลภโกรธหลง พ้นคง ตัดรักโลภโกรธหลง พ้นกองกรรม ตัด รักโลภโกรธหลง พ้นกองกรรม น้อยคะ สู้ศึกกิเลสให้เข็ดขามตัดรักโลภโกรธหลงพ้นกองกรรมเป็นสัจธรรมที่หลวงพ่อปานมา เป็นสัจธรรมหลวงพ่อปานท่านฝากมาพี่ตัดออก เนาะคำเยอะ
จำเนี่ย เคยท่องเพลง
เป็นสัจธรรมหลวงพ่อปานท่านฝากมา